สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ UpSwing เศรษฐกิจดีๆกับแอนชมพูนุชภัทรคจีกันเช่นเคยนะคะแน่นอนค่ะว่าเรามาพบกันได้ทุกๆเช้าวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.นะคะที่นี่ YouTube Channel และ Facebook Fanpage Ch3ThailandNews นะคะคุณผู้ชมสามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะรวมไปถึงส่งข้อความมาพูดคุยกันได้ทางด้านล่างของคลิปนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับประเด็นเศรษฐกิจดีๆที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะเชื่อว่าอยู่ในความสนใจของคุณผู้ชมหลายๆคนนั่นก็คือเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลนั่นเองนะคะกระแสของการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นเติบโตกันมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะปีที่แล้วเรียกได้ว่ามีความร้อนแรงกันอย่างมากกันเลยทีเดียวต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้นะคะทำให้หลายๆคนนั้นสนใจการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลกันมากยิ่งขึ้นแต่ว่าตลาดของคริปโตเคอเรนซีตลาดของสินทรัพย์ดิจิทัลในบ้านเราปีนี้จะเป็นอย่างไรนะคะจะเติบโตต่อเนื่องหรือไม่หรือว่าจะมีความท้าทายอะไรเข้ามาทำให้ความร้อนแรงของตลาดคริปโตเคอเรนซีในบ้านเรานั้นชะลอตัวลงไปบ้างวันนี้ค่ะ UpSwing นะคะจะพาไปคุยกับตัวพ่อของวงการคริปโตเคอเรนซีเมืองไทยนะคะซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะนั่นก็คือคุณท็อปจิรายุส ทรัพย์ศรีโสภานะคะ CEO ของ Bitkub แพลตฟอร์มซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลที่หลายๆคนรู้จักกันดีนะคะต้องบอกว่าเป็นรายใหญ่ของประเทศไทยกันเลยทีเดียววันนี้ให้เกียรตินะคะกับทางรายการมาพูดคุยกันด้วยเดี๋ยวเราไปฟังการวิเคราะห์ของคุณท็อปจิรายุสพร้อมๆกันค่ะ
ก็จริงๆ มันเป็น industry ใหม่นะครับที่โตค่อนข้างเร็วนะครับอย่าง ปีที่แล้วเนี่ย market cap อยู่ที่ประมาณ400 billion ดอลลาร์ก็ขึ้นไปถึง3 trillion ดอลลาร์นะครับหรือโตส่วนใหญ่เป็น1,000%โดยเฉลี่ยนะครับหรือ 10 เท่าในปี 2021 นะครับจำนวน cryptocurrency wallet เนี่ยหรือกระเป๋าสตางค์ที่คนเกี่ยวเปิดขึ้นรอบโลกเนี่ยก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับใน 8 ปีแรกเนี่ยมีคนเปิดกระเป๋าสตางค์มาทั้งหมด 28 ล้านกระเป๋าสตางค์พอเข้าปีที่ 9 ปีที่ 10เนี่ยอีก 2 ปีเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 22 ล้าน เป็น 50 ล้านกระเป๋าสตางค์ก็ทุกๆ ปีที่เราเดินไปเนี่ยยอดการเปิดกระเป๋า cryptocurrency wallet ทั่วโลกเนี่ยมันไม่ได้โตเท่าเดิมทุกปี มันโตแบบยกกำลัง ผมมองว่าอีกภายใน 5 ปีข้างหน้าน่าจะถึง 1 billion 10 ปีข้างหน้าเนี่ยจำนวน cryptocurrency wallet น่าจะเปิดถึง 1,000 ล้านกระเป๋าสตางค์หรือ 1 ใน 7 ของประชากรทั้งโลก ต้องใช้ cryptocurrency โดยตรง direct หรือ indirect โดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับเขาใช้โดยตรงหรือใช้แบบผ่านบริษัทต่างๆ ที่เปิดให้บริการ นะครับ ซึ่ง market cap เนี่ยก็ยังเมื่อเทียบกับ financial asset ทั่วโลกเนี่ยก็ยังถือว่าเล็กอยู่ นะครับ global financial asset ทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 500 trillion ดอลลาร์นะครับ ใน 500 trillion เนี่ย 70 trillion ไป วงการหุ้น 70 trillion หุ้นทั่วโลกรวมกัน ใน 500 trillion เนี่ย100 trillion มาวงการตราสารหนี้ ใน 500 trillion เนี่ยมีแค่ 3 trillion ที่มาวงการ digital asset หรือ cryptocurrency ยังไม่ถึง 1%เลยครับ 1%ของ 500 trillion คือ 5 trillion นะครับแปลว่าผมคิดว่า อย่างต่ำถ้าคิด assumption ง่ายๆว่า investor ทั่วโลกนักลงทุนทั่วโลกเนี่ย diversify พอร์ตตัวเอง นะครับลงทุนในอสังหาบ้าง ทองคำบ้าง หุ้นบ้าง ตราสารหนี้บ้าง แบ่งแค่ 1%มาใน cryptocurrency เนี่ย มันก็คือ 5 trillion ละของ global financial asset ตลาดตอนนี้ยังประมาณ 2 trillion 3 trillion มันก็ยังโตได้อีกเท่าตัว นะครับซึ่งปีนี้ก็เป็นการมาของ CBDC Central Bank Digital Currency แม้แต่ Digital Baht ก็กำลังจะออกมาใน Q2 Q3 ปีนี้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็จะมาสร้างตลาดนะครับ Digital Asset Exchange แบงก์ต่างๆ ก็เข้ามาในวงการ Digital Asset มากขึ้นนะครับสถาบันการเงินต่างๆ เริ่มเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นแบงก์ทุกแบงก์ในไทยตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์เองก็เข้ามา ซึ่งพวกนี้มันจะเป็นการเอา คนที่อยู่ใน traditional financial sector เข้ามาในวงการนี้มากขึ้นในปีนี้ บวกกับเงินของสถาบัน ที่เงินเยอะจริงๆเนี่ยคือเงินสถาบันมากกว่าเงิน retail ก็ผมคิดว่าน่าจะเข้ามาในปีนี้นะครับที่เป็น big ticket size ที่ใหญ่จริงๆเนี่ยมันจะเข้ามาในปีนี้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินที่เข้ามาเงินทุนของสถาบันที่ไหลเข้ามา หรือ traditional investor นะครับก็จะเข้ามาในวงการนี้มากขึ้นเรื่อยๆ
อันนี้คือเป็นภาพรวมของ global ถ้าโฟกัสไปที่ประเทศไทย ของบ้านเราเองเนี่ยปีที่แล้วก็เติบโตเยอะเหมือนกันปีนี้เรามองว่ามันน่าจะโตประมาณเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็คนที่ถือกระเป๋าตังค์ดิจิตอลเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน
ก็ในวงการนี้มันโตแบบยกกำลังครับทุกๆ ปีที่ผ่านไปเนี่ยมันโตเร็วขึ้นเรื่อยๆ อย่าง Bitkub เนี่ยเราเปิดมา 4 ปี นะครับตอนนี้เว็บไซต์ Bitkub เป็นเว็บไซต์ที่คนไทยเข้ามากที่สุด เว็บไซต์การเงินที่คนไทยเข้ามากที่สุดในประเทศ นะครับ ซึ่ง คนก็เข้ามา 10 ล้านกว่า visitor ต่อเดือนใช่ไหมครับสามารถไปเช็คได้ใน SimilarWeb นะครับจำนวนการเปิดบัญชี3ล้าน4แสนกว่าบัญชี นะครับ เงินที่ลูกค้าเก็บกับเราก็อยู่ที่ประมาณ 80,000 ล้านบาทแล้วนะครับ หรือยอดเทรดจุด peak ที่สุดของ Bitkub ก็คือประมาณ 30,000 ล้านต่อวันนะครับหรือประมาณ1ส่วน3ของตลาดหลักทรัพย์ไทย นะครับในปีที่ผ่านมานะครับโดยเฉลี่ย Bitkub เป็นบริษัทที่โต 1,000%ทุกปีใน 4 ปีที่ผ่านมา เราก็มองว่าในอนาคตเนี่ยมันจะโตแบบยกกำลังนะครับตอนนี้ก็ไปในวงการเราก็มีสนับสนุนวงการ Miss Universe ที่ผ่านมาวงการฟุตบอลนะครับตอนนี้ Bitkub ก็สนับสนุนไทยลีกไทยฟุตบอลลีก นะครับซึ่งเราก็จะมีการเอา blockchain technology กับ Digital Asset เนี่ยเข้ามาใน real sector มากขึ้นในหลาย ๆ วงการมากขึ้น ซึ่งผมมองว่าน่าจะโตอีกอย่างต่ำเท่าตัวนะครับในปีนี้นะ
เท่าตัวจากปีที่แล้ว
ครับ
เรื่องของจำนวน user ก็ด้วยเหมือนกัน
ครับก็น่าจะจาก 3 ล้านกว่าก็น่าจะเป็น 7-8 ล้านคนนะครับ
แล้วเรื่องของสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยมองว่าอะไรที่มันเป็นความท้าทายที่อาจจะทำมาเอามาเบรกความร้อนแรงของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลในบ้านเรา
ความไม่เข้าใจ ของโลกอนาคต นะครับสิ่งที่มันพวกคริปโตเคอเรนซีหรือ NFT หรือ blockchain เนี่ย มันเป็น infrastructure หรือโครงสร้างสำคัญ พื้นฐานสำคัญของ สิ่งที่เราเรียกว่าเว็บที่เราเรียกว่าเว็บ 3.0 เนี่ยมันเป็น infrastructure ที่เราต้องมีอีกหน่อยอินเทอร์เน็ตมันจะเป็น 3D แล้ว มันไม่ใช่ 2D ต้องมี AR VR Technology Metaverse อันนั้นคือ tip of the iceberg ข้างบนภูเขาน้ำแข็ง แต่ที่มันซ่อนอยู่ข้างใต้ภูเขาน้ำแข็งเนี่ยมันต้องมีพวก cryptocurrency NFT blockchain ใช่ไหมครับ AI นะครับ ซึ่งพวกนี้มันต้องทำงานร่วมกันในหลาย ๆ เทคโนโลยีในอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้า ไม่ใช่แค่โลกเสมือนหรือ AR VR เทคโนโลยีอย่างเดียว นะครับ
อย่างตอนนี้เราได้เห็นแบบบางกลุ่มเขาก็เริ่มที่จะเข้าในส่วนของ Metaverse แล้วทำเรื่องของ NFT อะไรต่างๆแล้วเนี่ยในส่วนของ Bitkub เองเราทำอะไรบ้างอะคะ
ก็จริงๆ Bitkub เป็นกลุ่มที่สร้าง infrastructure สำหรับเว็บ 3.0 ให้กับประเทศไทย เรามีทั้ง Digital Asset Exchange เรามีทั้ง Bitkub Chain ที่เป็นอีก infrastructure หนึ่งให้คนสามารถทำ asset tokenization ได้มาสร้างเหรียญ เรามีสร้าง NFT Marketplace นะครับให้สามารถให้คนไทยซื้อขาย non fungible token product ได้เรียบร้อยแล้ว นะครับเรามี Bitkub Academy ที่เป็น Open Education System ที่จะมาเปลี่ยนแปลงวงการศึกษา ที่เป็นระบบเปิดไม่ใช่ระบบปิด เราก็จะมีโมเดลใหม่ๆ เช่น learn to earn prove to earn เรียนและได้เงิน listen to earn ฟังเพลงและได้เงิน exercise to earn ออกกำลังกายและได้เงิน ก็จะเป็น business model ใหม่ๆ ที่สอดคล้องกับโลกใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะพวกนี้มันเป็น critical infrastructure ของเว็บ 3.0 ที่มันจำเป็นต้องมีนะครับแต่อุปสรรคก็คือกฎหมายยังตามไม่ทันเทคโนโลยี ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของทุกยุคทุกสมัยนะครับกฎหมายจะเป็นสิ่งที่ต้องปรับเปลี่ยนให้ทันทุกยุคทุกสมัยแล้วมันก็จะช้ากว่าเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้ ก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัว แต่ประเทศไหนที่มีกฎหมายที่สอดคล้องกับโลกอนาคตก่อนเนี่ยก็จะได้โอกาสมหาศาล เม็ดเงินก็จะไหลเข้าประเทศนั้นก่อน คนเก่งๆก็จะไหลเข้าประเทศนั้น GDP ของประเทศนั้นก็จะโตมหาศาล ก็จะมีบริษัทเปลี่ยนโลกที่เกิดขึ้นในประเทศนั้นที่เป็น native company ที่เป็นบริษัทที่เกิดขึ้นในประเทศนั้นเนี่ยที่จะมาให้คนบริการทางโลกในอนาคตนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรากำลัง work อยู่ในส่วนของสมาคมหรือว่าผู้ประกอบการด้วยกันเองเพื่อที่จะนำเสนอแนวคิดต่างๆเหล่านี้ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างพวกภาครัฐอะไรเงี้ยในการที่จะมาปรับแก้ข้อกฎหมายที่มันเป็นอุปสรรคกับการลงทุนหรือกับการทำธุรกรรมทางด้านดิจิทัลอะไรต่างๆเหล่านี้หรือเปล่า
ใช่ครับ เราอยู่ในยุคที่ทุกคนต้องจับมือกันนะครับไม่ใช่มองแค่ KPI ของตัวเองเป็นหลักใช่ไหมมันต้องมีแบบ global country KPI ไม่ใช่แต่ละหน่วยงานดู KPI ของตัวเองเป็นหลัก แล้วไม่คุยกันเหมือนกับนักดนตรีที่เล่นกันคนละภาษา แต่เราต้องทำยังไงให้เป็นมีconductor ตรงกลางให้นักดนตรีทุกคนเล่นเป็นเพลงเดียวกันให้ได้ as a country เป็นเหมือนประเทศเดียว เพราะฉะนั้นมันต้องมีเป็นการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐบวกกับภาคเอกชนให้ความรู้ความเข้าใจมันเข้าถึงทุกคนนะครับไอ้ data set ที่มันแตกต่างกันเนี่ยจะทำยังไงให้ทุกคนเข้าถึง data set ที่มันถูกต้องที่มันเป็นชุดเดียวกันให้ได้ สุดท้าย logic การตัดสินใจมันคล้ายๆกัน ทุกคนหวังดีกับประเทศหมด แต่ปัญหาคือเข้าคนละ data set คนละชุดกันเนี่ย
ทีนี้มันต้องทำให้เร็วไหม ราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากขณะที่การแก้ไขกฎหมายแต่ละข้อแต่ละเรื่องเนี่ยมันใช้เวลานาน
ครับใช่ครับทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนไปให้เร็วขึ้นให้ทันโลกหมด
คือถ้าเกิดมันทำช้ามันจะเป็นยังไง
ก็มันก็จะผลัก innovation ให้ไปเกิดที่ต่างประเทศถ้าเราทำช้าถูกไหมครับสุดท้ายมันไม่มีใครหยุดให้โลกหมุนได้นะครับยังไงโลกก็ต้องหมุนไปข้างหน้า แต่แค่มันจะไปเกิดที่ประเทศอื่นแล้วก็มาให้บริการประเทศไทยแล้วก็เอาเงินเขาออกจากประเทศเราเพราะเราต้องเป็น user ของเทคโนโลยีเป็นผู้ใช้ เราเกิดจะเป็นเมืองขึ้นทางเทคโนโลยีอยู่แล้วเพราะกฎหมายหลายๆตัวตามไม่ทัน ให้ทำให้ต่างชาติทำได้ก่อน ทำให้ต่างชาติถือปืนคนไทยถือมีดสู้กัน มีดเราก็สั้นลงเรื่อยๆต่างชาติก็ถือปืนยาวขึ้นเรื่อยๆเพราะกฎหมายที่เราจะทำยังไงให้ ต้องเข้าใจโลกอนาคตแล้วปรับให้คนไทยถือปืนและต่างชาติถือมีดให้บริษัทคนไทยแข็งแกร่งแล้วไปให้บริการต่างประเทศแล้วเอาเงินเข้าประเทศดีกว่าใช่ไหม
เพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ในวงการสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยด้วยเนี่ยเราจะเป็นหัวหอกหรือจะเป็นแบบผู้นำในเรื่องของการพูดคุยกับหน่วยงานภาครัฐเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขกฎหมายเรื่องพวกนี้หรือเปล่าเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะก้าวไปได้ทันโลก
ก็จริงๆเราก็ให้ความรู้นะครับบวกกับทำธุรกิจควบคู่กันตลอด 4 ปีที่ผ่านมาใน 4 ปีผมก็น่าจะไปพูดเป็นพันเวทีให้กับหน่วยงานต่างๆมหาลัยต่างๆแบงก์ต่างๆให้มีความมี awareness มีความรู้ความเข้าใจเริ่มที่จะปรับตัวกันนะครับ digital transformation อะไรต่างๆเราก็มี Bitkub Academy ขึ้นมาเพื่อให้ความรู้คน
ตอนนี้ประเมินคนไทยเข้าใจในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนแล้ว
เปิดบัญชี อย่างจำนวน 3 ล้านก็ประมาณไม่ถึง 10% ประมาณ 5% ของ population ของคนทั้งหมด 70 ล้านคน ใช่ไหมครับก็อยู่ที่ประมาณ 5% ของ economy ซึ่งผมคิดว่ามันยังโตได้เยอะมากๆนะครับ
แล้วมีคำแนะนำสำหรับ Early คนที่จะเข้ามาในวงการสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นมือใหม่จริงๆเพราะว่าตอนนี้กระแสมันมาค่อนข้างแรงแล้วก็เด็กรุ่นใหม่สนใจที่จะเข้ามาลงทุนหรือว่าเข้ามาในวงการนี้เยอะขึ้น มีคำแนะนำไหมคะว่าเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงต้องระวังอะไรบ้างแล้วก็จะต้องศึกษาอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยต้องดูความพร้อมของตัวเองนะครับซึ่งความพร้อมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอย่าไปดูเพื่อนข้างบ้านเห็นว่าออกรถเบนซ์ใหม่แต่ว่าทำไมถึงออกรถเบนซ์ใหม่อ๋อซื้อเทรดบิตคอยน์ที่ Bitkub อย่างเงี้ย อย่าไปก๊อปปี้เขาความรู้ความเข้าใจแต่ความพร้อมมันมีหลายด้านด้านแรกคือ ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ซื้อเป็นหรือเปล่าขายเป็นหรือเปล่ารู้ไหมว่า limit order ต่างกับ market order ยังไงเก็บเหรียญยังไงให้ปลอดภัยเติมเงินยังไงถอนเงินยังไงต้อง public key คืออะไรรับเงินยังไง ต้องทำให้เก่งก่อนต้องรู้ก่อนว่าเราซื้อขายอะไรอยู่ลงทุนในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจ อย่างที่สองคือเรามีเงินเย็นหรือเปล่า อย่าเอาเงินร้อน มาอย่าไปขายบ้านขายรถกู้คนอื่นมาไม่เอาเพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงอะไรที่มันขึ้นเร็วก็ลงเร็ว นะครับอะไรที่มันขึ้นแรงก็ลงแรง อันที่3คือ volatility สูงกว่าวงการทั่วไปถ้าใครซื้อขายหุ้นขึ้นลง 10% นอนไม่หลับเนี่ย อย่าเข้ามาในวงการ digital asset นะครับผมไม่แนะนำเพราะมันขึ้นลง 20% ต่อวันนี่ปกติมาก เป็นเรื่องปกติของทุกวันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเราเป็น investor ประเภทไหนรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนเงินเย็นหรือเปล่าหรือเงินร้อนเพราะฉะนั้นพวกนี้มันรวมกันองค์ประกอบต่างๆมันรวมว่า เราพร้อมหรือเปล่านะครับความพร้อมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะสุดท้ายอยากให้มองเทรนด์ของปีนี้ ว่า มันเหรียญมันมาเยอะมากเนาะปีนี้มันน่าจะเป็นปีของเหรียญประเภทไหน
ก็อันนี้จริงๆไม่สามารถพูดได้ตรงๆนะครับ ก็พูดเป็นเทคโนโลยีภาพรวม
อ่าฮะได้
ว่า NFT เกมน่าจะมา GameFi น่าจะมานะครับ Crypto Game น่าจะบูม นะครับหรือแม้แต่ NFT Market หรือ NFT Product นะครับก็จะมามากขึ้น แล้วก็จะมีโมเดลใหม่ๆ เช่น exercise to earn learn to earn play to earn business model ใหม่ๆ เกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเห็นสถาบันการเงินเข้ามาเล่นในวงการนี้มากขึ้นนะครับเพราะว่าลูกค้าพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปใช่ไหมครับสถาบันการเงินก็ต้องปรับตัวให้ทันกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของลูกค้านะครับการมาของ แบงก์ชาติที่จะออก CBDC ในแต่ละประเทศ stable coin แต่ละประเทศ การมาของแบงก์พาณิชย์ที่จะเข้ามาลงทุนใน infrastructure ของ digital asset หรือแม้แต่กองทุนนะครับคงจะมีเป็น index fund mutual fund ETF ที่เกี่ยวกับ cryptocurrency หรือ digital asset เกิดขึ้นมา มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
และนั่นนะคะก็เป็นการวิเคราะห์และมุมมองของคุณท็อป จิรายุส ทรัพย์ศรีโสภานะคะ Group CEO ของทาง Bitkub ค่ะ ซึ่งก็มองในหลาย ๆ ภาพรวมไปถึงความท้าทายที่ประเทศไทยจะต้องเผชิญแล้วก็เดินหน้าต่อนะคะสำหรับเรื่องของการผลักดันตลาดคริปโตเคอเรนซีให้เติบโตกันอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเทรนด์การเงินของโลกที่ประเทศไทยนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ และก็คงจะต้องปรับตัวให้สามารถอยู่กับมันให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็ยังคงต้องจับตานะคะว่าปีนี้ตลาดของสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่าคริปโตเคอเรนซีในบ้านเรานั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป เพราะว่ามีปัจจัยที่ต้องจับตามองนั่นก็คือเรื่องของภาษีคริปโตเคอเรนซีที่วันนี้ยังรอดูความชัดเจนนะคะว่าจะมีการจัดเก็บอย่างไร และจะได้รับการยอมรับจากนักลงทุนหรือไม่ จะมีการโยกย้ายเงินออกไปยังแพลตฟอร์มต่างชาติหรือเปล่า ประเทศไทยจะเสียโอกาสหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ยังคงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ UpSwing ในเช้าวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ผ่านทาง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage Ch3ThailandNews นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันชมพูนุช ภัทรกจีลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ